สวัสดีค่ะ จนมาถึงตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสัปดาห์ที่ 7 กันแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ 7 คลิปแรกนี้นะคะ เราจะแนะนำให้รู้จักกับปัญหาปัญหาหนึ่งนะคะ เรารู้จักกันในชื่อของ หมาป่าแกะผักกาดนะคะ หรือว่าในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะใช้คำว่า wolf goat แล้วก็ cabbage ค่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่ง ชาวนาคนหนึ่งไปตลาด เขาซื้อหมาป่า1ตัว แกะ1ตัวและผักกาดนะคะ ขากลับเมื่อเดินมาถึงแม่น้ำเขาเช่าเรือ1ลำเพื่อจะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแต่การนั่งเรือข้ามแม่น้ำนั้นเขาสามารถทำได้เพียงพาตัวเขาเองซึ่งเป็นคนพายเรือนะคะ กับของอีกหนึ่งสิ่งไปด้วยเท่านั้นนะคะ ถ้าชาวนาไม่ได้อยู่ด้วยหมาป่าจะกินแกะและแกะจะกินผักกาดนะคะคำถามก็คือว่าเราจะช่วยชาวนาพาเขาและของทั้ง3สิ่งข้ามแม่น้ำไปได้อย่างไรค่ะ ลองให้ทุกท่านลองคิดกันดูนะคะ ว่าเราจะช่วยว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูเฉลยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาหมาป่าแกะและผักกาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปลองคิดดูแล้วเนี่ยใช้ ลอจิกเพียงนิดหน่อยนะคะ เราก็จะพบว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะ เงื่อนไขที่เราต้องคิดถึงมีอยู่ว่าถ้าชาวนาไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ หมาป่าจะกินแกะและแกะจะกินผักกาดนะคะ เดี๋ยวแก้วจะใช้ เกมเราสามารถ search หาได้เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะขอใช้จากเว็บเกมจากเว็บไซต์นี้นะคะ มาสาธิตแนวคิดของเราให้ดูนะคะ เราก็เริ่มได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ก็มีหมาป่าแกะแล้วก็ผักกาดนะคะ แล้วก็มีคนพายเรือนะคะ ด้วยเงื่อนไขว่าถ้าคนไม่อยู่ด้วยนะคะ หมาป่าจะกินแกะและแกะจะกินผักกาดนะคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกของเราก็คือต้องพาแกะเราก่อนนะคะ เราพาแกะไปนะคะ เอาแกะไว้ที่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กลับมาคนเดียวนะคะ ทีนี้ก็ต้องคิดว่าเราจะเอาหมาป่าหรือว่าผักกาดไปดีนะคะ ถ้าเราคิดข้ามช็อตนะคะ ถ้าเราพาหมาป่าไป แล้วหมาป่าไปอยู่ฝั่งนี้ก็อยู่กับแกะไม่ได้นะคะ เพราะว่าหมาป่าจะกินแกะ หรือว่าถ้าเราพาผักกาดไปนะคะ เอาผักกาดไปอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็แกะก็จะกินผักกาดอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น เหมือนไม่แตกต่างกันนะคะ ว่าเราจะพาหมาป่าหรือแกะไปในรอบนี้นะคะโอเค เพราะฉะนั้นแก้วเลือกพาผักกาดไปก่อนก็แล้วกันนะคะ แก้วพาผักกาดไปนะคะ ผักกาดวางไว้ เสร็จแล้ว เนื่องจากว่าแกะอยู่กับผักกาดไม่ได้ ถ้าชาวนาไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็พาแกะกลับมาด้วย โอเค แล้วก็เอาแกะลงไว้นะคะ step ต่อไปก็คือจะพาหมาป่าข้ามฝั่งไปนะคะ โอเค ก็พาหมาป่าลงนะคะ หมาป่าไม่กินผักกาดนะคะ เพราะฉะนั้นเราปลอดภัยนะคะ แล้วก็กลับมาคนเดียวนะคะ กลับมาคนเดียวพาแกะ ขึ้นเรือนะคะ แล้วก็พาแกะไปฝั่งหนึ่งเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแก้ปัญหานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า เราแก้ปัญหา เรา วิธีขั้นตอนของเราเนี่ยคือทำยังไงบ้างนะคะ ในการแก้ปัญหานี้นะคะ สรุปนะคะก็คือแนวคิดก็คือขั้นที่1นะคะ เราพาแกะข้ามแม่น้ำไปก่อนนะคะ2คือเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำคนเดียวนะคะ อันที่3นะคะ ขั้นที่3ก็คือว่าจะพาหมาป่าหรือผักกาดก็ได้นะคะ ข้ามแม่น้ำไปก่อนนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเรา กลับมาพร้อมกับแกะนะคะ เสร็จแล้ว พอกลับมาพร้อมกับแกะนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแกะลงใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าเราจะพาหมาป่าหรือผักกาดไปก็ได้นะคะ ถ้าครั้งที่แล้วเราพาผักกาดไปแล้วครั้งนี้ก็ต้องเป็นหมาป่าที่เหลืออยู่เราก็จะพาหมาป่าไปนะคะ พอเราพาหมาป่าไปอยู่อีกฝั่งนึงนะคะ เราก็กลับมาคนเดียวเพื่อมารับแกะที่ฝั่งนี้นะคะ ก็พาแกะข้ามแม่น้ำไป เราก็จะข้ามแม่น้ำไปได้ทั้งหมดนะคะ โดยที่ หมาป่าไม่กินแกะและแกะไม่กินผักกาดค่ะนี่เป็นแนวคิดนะคะในการแก้ปัญหานะคะ ในฐานะที่เราเป็น มนุษย์นะคะ เราก็จะแก้ปัญหานี้ได้ไม่ยากนักเพียงแค่ใช้ลอจิกแค่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะสามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นมาเพื่อช่วยในการแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ